สวัสดีครับ ผมทันตแพทย์กานต์ เลาห์วีระพานิชหรือเรียกสั้นๆว่าหมอกานต์นะครับ ดิจิทัล ไกด์ คืออะไร ดิจิทัล ไกด์ ก็คือเครื่องมือกำหนดตำแหน่งของรากเทียมในเวลาผ่าตัดนะครับ โดยผ่านการวางแผนในคอมพิวเตอร์มาก่อนนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนรีเทนเนอร์นะครับ ซึ่งมีรูอยู่นะครับ โดยรูเนี้ยมันจะเป็นตัวกำหนดตำแหน่งหัวสว่านครับในเวลาเจาะลงไปทำให้ตำแหน่งของรากเทียมเนี่ยมันมีความแม่นยำขึ้น เพราะว่าเราสามารถดูมาก่อนตั้งแต่ต้นนะครับว่าตำแหน่งของรากเทียมเนี่ยมันควรจะอยู่ตรงกับฟันซี่ไหนยังไง การผ่าตัดก็จะมีความแม่นยำขึ้นเจ็บปวดน้อยลงนะครับ ในบางเคสอาจจะนะครับไม่ต้องปลูกกระดูกด้วยก็ได้ การวางแผนของดิจิทัล ไกด์เนี่ยนะครับมันจะต้องทำการ สร้างภาพจุดสุดท้ายก่อนนะครับ อย่างเช่นคนไข้เนี่ยอาจจะมีฟันหน้าเนาะหายไปทั้งหมด 4 หรือ 5 ซี่นะครับ ในการผ่าตัดปกติเนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีกะตำแหน่งคร่าวๆเอานะครับว่าตำแหน่งแต่ละซี่มันควรจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้หรือตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราวางแผนในคอมพิวเตอร์ก่อนเนี่ยเราสร้างภาพสุดท้ายนะครับว่าคนไข้เวลายิ้มเนี่ยเห็นถึงซี่ไหนบ้างนะครับ จะต้องใช้ฟันกี่ซี่แน่ๆแต่ละซี่มีขนาดเท่าไหร่ทำให้การวางตำแหน่งของรากเทียมเนี่ยมีความแม่นยำกว่ามากๆนะครับซี่ของฟันกับรากเทียมเนี่ยจะตรงกันแทบจะเป๊ะเลย และยังสามารถประเมินได้ด้วยว่าการปลูกกระดูกเนี่ยจะต้องใช้มากน้อยเท่าไหร่นะครับ หรืออาจจะไม่ต้องใช้เลยก็ได้ในบางกรณีนะครับ